ประเทศกำลังพัฒนาเนาะพี่น้องพัฒนาอีลีปอโทโฮบาสมายเห็นแล้วออนซอนประเทศเพื่อนอีลีเนาะพัฒนาค่ะพัฒนาในลีดอกัอนนี่กระลสวัสดีสบายดีพอแม่พี่น้องเมื่อนี่พอพอกับบาสมายอีแล้วพี่น้องบาสมายมาเห็นเพื่อนเหตุถนนพี่น้องเอ,อ้ยนี่กำลังเท่มไม่ไหมเลยนี่พี่น้องนี่นี่นี่เบิ้องเอานี่นี่นนโอ้นี่พี่น้องนี่ มากะเทศมือนี้น้ะพี่น้องนาะน,นี่หลดเผินเห็ดโยฮากะโยคันะพอเผินคือมาเห็ดขากเห็ดเน่แท้อันนี้พี่น้องเอ้ยพอว่าเผินเห็ดย่ำกลางคืนเน้ะพี่น้องนาะกลางเว้นเห็ดยากน้ะพี่น้องพอว่าหลดลายเนาะหลดมันลายเผินเลยมาเห็ดกลางคืนนาะพี่น้องเดียวบาชมาสเสียหายเบิ่งทังนี้เนาะ รถเท่เพิ่นก็อยู่ทางนั้นได้พี่น้องเอ้ยนี่โอ้นี่ป๊อดโธนี่นี่แหละประเทศไทยเฮ็ดบ่ต้องร่อยังนนเนาะบ่ต้องใช้คนหลายเฮ็ดถนนนีน่เพิ่นก็สิก,กักไว้ไปเป็นเลนเลยเนาะให้แลนเลนเดียวเนาะพี่น้องเนะาะเพราะว่าเล,น,เน,าเน,เลนนี่เพิ่นท่าประเท่ได้เนี่ยกำลังเทมือนี่สดๆร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยโผ พอดคนงานเป็นกันนั้พี่น้องเนาะซุ่มเขามาไล่กับกองมันแตกน้องพี่น้องบิ่งอพี่น้องโอ้นี่แหละประเทศเพ่อนประเทศขึ้นซื้อว่าประเทศกําลังพัฒนาเนาะพี่น้องพัฒนาอีรีป๊์ปทูบาสมายเห็นแล้วออนซอนประเทศเพ่อนอีรีเนาะพัฒนาค่ะพัฒนาเนลีดอกรกันเนี่ย โอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยประเทศเพื่อนบ้านคือบวชัฒนาแบบนี้แนะ่เนาะคือบวเหตุแบบนี้แนะน่เนาะนี่โอ้เทพใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่เนาะ่เป็นเทพใหม่ๆเลยเด้นีะพี่น้องเอ้ยนี่นี่เห็นบ่เน่ โอ้โหพี่น้องนี่แมนเห็ดคักเห็ดแน่อีลีอันนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่โฟว์โฟว์โฟว์บอทองเป็นครั้งแรกที่เห็นเพิ่นเห็ดทานุนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่บาสมาบันไดไปถ่ายใกล้ๆเนาะเพราะว่ากีดกันจราจรของเพิ่นเนาะก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ราะว่าถ้าเข้าไปอยู่ใกล้ๆกันรถล่ากันล่าให้กีดกันจระจ้อนเพื่อนเนาะในใจกับคำนน้ำมันลงคำนมันเขาได้ว่าสมัยก็อยากเข่าไปยืนอยู่ข้างในเล่นข้างในนี้เนาะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยหผือนอ่อนซอนเด้เพื่อเคยเหตดข่าเหตดแน่รีพี่น้องเลยโผล่โผม่โผล่อะเท่าโผม เ็ดขักเห็ดเนยอีลีนี่ประเทศไทยเอ้ยไทยแลนด์ไทยแลนด์ปัดโท่เนาะบังพูเพิ่นเห็ดถานนแล้วคนก็ยังฉีดมาเท่คุดบาทพ่อมีได้เพียงหนของคนคนต่อเห็ดคุดบาทพ่อมีเนาะพี่น้องปัดโท่าบโอ้โห นี่หรอประเทศไทยพี่น้องประเทศกําลังพัฒนา,าเมรนบอกว่ากุ้งเทพยังจะเริญทอประเทศเมรนบ่ได้ว่สั่นว่สั่นพี่น้องเอ้ยเบิงเอาเบอ่เอาเอานิคนมาจากทางรถไฟฝ่าทางเหตุถนนนนทางรถกาแลนชวนกันไปมาพี่น้องคนถ้า บานบาสมายาพาัฒนาแบบนี้บ่าโอ้ยคือสีดีคือสีขักคือสีเนน่อนีรเนาะอันนี้เป็นลุมเป็นบ่อบ่อได้ประเทศไทยเนี่ยเป็นลุมเป็นบ่อบ่อได้เนาะเพราะว่าเพื่อนต้องห่วงความปลอดภัยของคนใส่ถนนสัญจอดไปมาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปุ๊บกับถนนบอดี บอ่อเห็ดถนนบอ่อซ้อมถนนบ่อแป้งถนนเนาะเพิ่นก็นเลยลงมาเห็ดมาเนี่เลยเนาะพี่นอ้นองเนาะนี่ยโอ้คนงานเพิ่นก็นย่างวันวันอยู่พื่นพี่น้องเอ้ยพผล่ <c oughs> นั่นคือคนงานของเพิ่นเนาะโอ้ยบ่อสมัยอยากลงไปถ่ายคักๆเด้เนาะเพราะอันนี้นนเ,นเนพิ่นยังวันตีเส้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก้ามไม้เ้นไว้แล้วเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะสีขาวๆนี่เนาะเพิ่นก็นเริ่มซิตีเส้นแล้ว สอนดีเมืองเพิ่นบ้านเพิ่นเนาะจามเรนเจริญจามเรนพัฒนาบัดบ้านเฮ้านะคือบ่พัฒนาน้ำเพิ่นจักเสื่อเนาะเบิง่งครับผมสุพรรณลอยก็บจามเรนกว่างจามเรนงามพี่น้องเอ,อ้ยโอ้โนี่ก็ถูกให้เบิ่งคักๆจ๊ะๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ นี่สดซดหลอนหลอนเป็นเห็ดนี่ปปายังไม่ไหม้หนึ่งน่อน่า,นากัดรถเทย่ยามกต่อยได้น,อนอ่องพี่น่องโอ้โหขากะลิอะนี่ประเทศไทยพัฒนาได้จริงๆเิงเอนว่ะไม่เหมือนประเทศเพื่อนบ้านทำอะไรไม่ได้ ได้แต่อวดได้แต่ขี้โมว่าพัฒนาแล้วจเจริญแล้วว่าสั้นว่าสั้นพี่น้องเอ้ยนี่มาเบิ่งเอาประเทศเพิ่นพัฒนานี่เด้อนี่มาเบิ่งเอาเด้อมาเบิ่งเอาเด้อนี่มาตีหูตีตาเบิ่งกะขากเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ผมทะนุนหกเลนนะพี่น้องป้าประเทศไทยนี่นะเฮ็ดขักเฮ็ดแหน่อะไร คันแมนบ้านบ่าสมไม้น,นี่เห็ดมีแต่2เลนเนาะพี่น้องเนาะสวนกลับไปมาแบบนี้แล้วนี่2เลนเนาะบ่มีบ่สามรารถตัวสิสร้างแบว่า3เลน4เลนคือเพิ่นได้เนาะพวกผเด้กปานนี้ยังมีรถไฟฟ้าแล่นอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องคนปาดโทรประเทศไทยโอ้ ก็อยู่ติดกับปั๊มนพี่น้องบ้านี่โอ้โห,โโหพี่น้องเอ้ยครับอีลี่อันนี้จเมเอ็นเพิ่นเห็ดเอาแฉเอาหว่าเนาะเห็ดถนนนี่เห็ดเพิ่นสิเห,เห็ดให,ห้แบบว่าให้โลกจำบ่หรือว่าให้ประเทศหลายลับประเทศนี่อิจฉาบ่หรือว่าเท่าไหร่นะอีกอย่างหนึ่งก็ ประเทศเพื่อบ้านเนี่ยไอิสซาถนน,น,นทนท,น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 ทางเนาะเพราะว่าถนนทนทางเพม่อนมีแต่ถนนดีๆงามๆเนาอพี่น,อนอ้ททองเนาะปัาเท่าโอเบิ่งเ้านี่โอ้ตัวบาวสมัยจนมันใหญ,ญ่บทถือพี่นอ้องเอ้ยเห็นแหละจะเลิ่นหูจะเลิ่นตาอีนี่คักขักักขักไทยแลนด์ไทยแลนด์น,นี่ อยากให้ชมเจ้าไปเห็ดอยู่บานคอยเดย้หน่อยือสิได้ถนนดีดงามนนเนี่นี่เนาะนี่แหละผู้นำเพิ่อนนนาอเพื่อนว่าผู้นำที่ดีผู้นำที่อยากพัฒนาอยากสร้างประเทศอยากปรับปรุงถนนทนทางบ้านเมืองให้ดีให้จลเจริญน,นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อนว่าประเทศไทยเพื่อนพัฒนาเพื่อนจเจริญพัฒนาเอาแถวเอาว่า,อ,าอ้ลี้อยอนีอเนาะเพิ่นว่าเนาะ บัตรเบิงแม่ผมแม้แต่คูดบาทเพิ่นกันยังจีเห็ดใหม่ปูใหม่เบิดเลยนี่เนาะผมโอ้โหพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอานี่แหละประเทศเพิ่นอยากพัฒนาอยากบม่มเอือนประเทศอื่นๆเนาะประเทศอื่นๆประเทศบ้านไก่เคี่ยงนี่ว่ามีแต่ว่าพัฒนาแล้วจะเลื่นแล้วแต่โบเห็นเห็นยังจักอย่างเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเนี่ยผม นี่คือไทยแลนด์พี่น้องเอ้ยประเทศเพิ่นพัฒนาสำได้นี่ oh. จะเล่นสำได้ oh. นี่รถไนญ่รถบรรทุกแลนด์บุบบํมบุบบํมบุมบบํยังบวสันสะเทือนให้ถนนนนทางพิ่นสะทบสะเทือนอียังจักดีเลยเนาะดโทุกเ <What>? oh. มนบันบันบ,นบาสไมานี่รถ ข่วงรถชิปหล่อแลนแบบนี้ว้าถานนเนี่ยไปกันเบิดแล้วข้นกลุ่มกุบมกลุ่แล้วพี่น้องเลยเป็นลุมเป็นบอ่บอเบอิดแล้วนี่เนาะแลนบอ่อได้รถใหญ่เนาะบอ่อจักคุ้มบอ่อจักลุม่มบอ่อจักบอ่อขี้โค่นกามีนาแหลงหนาพ้นโอ้โหนาแหลงเนี่ยกีพูนขน้นกุ่มกลุ่มแล้วพี่น้องนาพ้น,นเนี่ยก็ไปยากมากยาก มีแต่ขี้โคนล,ลงเฮือนกับยากเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าประเทศกําลังพัฒนาเอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับบาสมาสิได้จบคลิปไปเพียงสัปนีเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ share, กดติดตามให้บาสมายเนี่ยเด้อครับเผื่อเป็นกําลังใจได้เหตคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าพี่น้องอยู่ฟังลาวฟังไทยอยู่ไซก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะฝากเป็นกําลังใจให้บาสมายเนี่ยเด้อครับ กิปนี้ก็จะได้จบเก็บไปเพียงสรันี่นะพี่น้องก็งกลับเข้า,า่าสบายดีและสวัสดีครับผม